สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปชมดอกโคคัสนะคะ คนเยอรมันเขาเรียกว่าดอกโคคุสนะคะ ดอกดิน คนไทยบางคนเขาเรียกว่าดอกบัวดินนะคะ ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ แล้วพี่ๆนะคะ เรียกว่ายังไงรบกวนใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขนาดอาทิตย์ที่แล้วนะคะลบ 27 องศานะคะ 2-3 วันต่อมานะคะ บวก 17 องศาเซลเซียสนะคะ พอมีแสงแดดออกมานะคะ ก็แทงช่อออกมาเบ่งบานสะพรั่งบนพื้นหญ้าท้องทุ่งกว้างค่ะ ดอกโคคัสหรือดอกโคคุสนะคะ ดอกดินบางคนก็เรียกว่าดอกบัวดินนะคะ เกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะคะ ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะมีขายในร้านค้าการเกษตรนะคะ จะเป็นคล้ายๆหัวหอมนะคะ ธัญญาซื้อมาในเดือนพฤศจิกาของปีที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ปลูกลงดินเลยนะคะ ปกตินะคะจะเบ่งบานในเดือนมีนานะคะ แต่บางปีก็ปลายเดือนกุมภาค่ะ ตอนนี้ก็มีขายนะคะ แต่เป็นกระถางนะคะ ราคาค่อนข้างจะแพงกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเพาะชำมานะคะ ถึงจะออกดอกโคกุสนะคะ ชอบแสงแดดนะคะ อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะ อยู่ที่ 10 องศานะคะ อากาศกำลังดีค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว ถ้าเกิดดอกโคกุสนะคะ แทงช่อออกดอกนะคะ ชาวยุโรปถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะกำลังจะเข้ามาถึงในเร็วๆนี้ค่ะ ชาวกรีกนะคะ เชื่อกันว่ากินดอกโคคุสนะคะ มีคุณสมบัตินะคะ สูงนะคะ แล้วจะกระตุ้น ในคืนวิวาห์นะคะ คู่บ่าวสาวนะคะ จะนำดอกโคคุสนะคะ มาโรยไว้บนเตียงนะคะขอบคุณมากค่ะที่ชมคลิปจนจบนะคะ หากคลิปนี้นะคะ คุณชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วยค่ะ ชาวกรีกเชื่อ กระตุ้นความรู้สึก จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ จะมีเพศสัมพันธ์ได้ดีมากค่ะ